ถืกจุดบ่
เออ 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 ยายเจ้ย ยายเจ้ย
พี่น้องเอ๋ย จักมันฮ้ายมันดี เอ็น จักมันเอ็นหยังพลิกบุพี่น้องเอ๋ย มากวนอยู่นี่สองรอบแล้ว
โอ้
ยายเจ้ยบ่เฮ็ดให้ก็บ่ยอม
นั่น
บ่นอนว่าซั่น
โอ้ย บ่เฮ็ดให้ก็นอนบ่หลับแล้วเนี่ย
ว่าเอ็นขึ้นมา เอ็นผู้ใหญ่บ้านขึ้น
เอ้ย แม่ใหญ่ เออ แม่ใหญ่เจ้ย
เส้นจมพี่น้อง
โอ้
ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดงานหนัก บ่แม่นเส้นอันอื่น เส้นทำงานหนัก ได้มาหาอัน อิหยังเกาะ
เออ
เขาเอิ้นซ่องเจ้ย <laughs> บ่อนหม่องหมอนวด
โอ้
เอ็นท้องกะขึ้น เส้นนี่กะคือ
ขึ้นเบิดซุเอ็นแหมยายเจ้ย บ่ขึ้นได้เอ็นเดียวล่ะ
อุบาทอุปโร
โอ้ บัดนี้ เจ้าบีบบัดนี้แล้วมันสิขึ้นเบิดบัดนี้
นี่คือว่าจั่งซั้น บีบถืกหม่อง
โอ้ โอ้ เออ เออ
สะสมมาแต่โดนพี่น้องเอ้ย นี่แหละการที่เฮ็ดงาน เฮ็ดงานหนักๆ เดินย่าง ย่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เคร่งเครียดกับงาน มันสิเข้าในจุดนี้
เออ
ตรงเข็มฉีดยา
เออ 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 โอ้ โอ้ โอ้
แต่ที่โตนเราคันบ่เฮ็ดให้มันย่างวนมาสองรอบแล้วพี่น้อง
โอ้ย ข้อยนอนบ่ คันนอนบ่หลับเด้ คันเจ้าบ่เฮ็ดให้ข้อย
เป็นไห้เป็นขาดพี่น้องเอ้ย มาคุ้มให้เฮ็ด
นั่น โอ้ยเนาะ บ่คุ้มให้เฮ็ดวันนี้ เอ้า ก็ต้องคุ้มเฮ็ดโต บ่คุ้มเฮ็ดมันสิเฮ็ดได้ติ
อุตส่าห์หลีกเลี่ยงหนีไปอาบน้ำเทื่อนึงนะพี่น้องเอ้ย
ยังนำมากวนติ ฮะ
ยังมาคุ้มเอาจนได้อยู่
เอ้ย จักไผคุ้มไผล่ะอยู่เดี๋ยวนี้
จักแล้ว ก็ให้พี่น้องเบิ่งเอานะว่าไผคุ้มไผ
โอ้
เมียมีก็บ่ใส่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่อยากหัว
โอ้ย มันคนละอย่าง
มาใส่สาวโสดนี่แหม
มันคนละลีลาเนาะ
ว่าสิเล่นบ่าวก็บ่ได้เล่นดอก ผู้ใหญ่บ้านเที่ยวมาคุ้มพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดอกผัวซ่านนี่แล้วล่ะละ ตัวมาใส่ครับ
ใส่ได้
ที่แท้เอามาใส่เจ้าของพี่น้อง อย่าเสียผู้ใหญ่บ้านเด้อ นับแต่นี้ต่อไป มื้ออื่นสิลอยเมียตาเช้าอยู่
ข้อยบอกแล้วอย่าตายใจข้อย จังซี่ล่ะ เออ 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 โอ้ย
ทางนี้มันบ่อันนั้นปานใดดอก ไคอยู่ กดหม่องนี้ก็สิเซา ค่อยไปกินข้าวอยู่บัดนี้
เออ
ถืกบ่
เออ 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 เออ
ลอยแม่นบ่ เส้นลอยเด้พี่น้องนี่ บ่แม่นเส้นอันอื่น
บีบให้มันถืกเลย บีบเอ็นนั่นน่ะ
บ่ มันแม่นบีบให้เซาเลยค่ะ บีบให้เป็นหลายกว่าเก่า ถืกบ่
บีบ เอ้ย เออ
ถืกบ่
เออ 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 ว้า นี่ว่าเขาว่าบีบเส้นบีบเอ็นนั่น บีบแต่เส้นนะ บ่บีบเอ็น <laughs> อ้าย ยายใจ
เป็นหยัง
โอ้ เจ็บ
เจ็บมันก็สะ เอาก็มีแฮงแน่ละบัดนั้น มันก็จ่องขึ้นสมองเจ้าผู้ใด
โอ้
ถืกบ่
โอ้
เส้นตายอยู่เลาะใดเนาะ เส้นตายอยู่เลาะใด
โอ้ย เจ้าอย่าว่าตัวเว้ยเนาะ เออ เส้นตายวะนี่แม่ โอ้ย ข่อยตายก็ยากเบิดบ้านเลยนี่
เป็นจั่งใด ไคกว่าเก่าบ่
โอ้ย บ่แม่นสิหาวกว่าเก่าติบัดนี้
ลองพัก
โอ้
นอนพักนิดนึงแล้วก็จั่งลุก เอาล่ะพี่น้อง เซาเสียแล้ว แล้วบัดนี้บ่ไหว สิได้หนี สิได้ลักหนีจากผู้ใหญ่บ้านแล้วบัดนี้ แล้วรอใส่
โอ้ยเนาะ
ทำทรงเจ็บหลายๆ ปวดหลายๆ มันเอามาบ่ายค่อยๆ นึงก็ฮ้องโฮอยู่
ก็ว่ามาเฮ็ดงานให้เนาะ อันนี้ก็หลังจากผ่อนคลายแล้วก็เจ็บคิงก็มาหาบีบเส้นบีบเอ็น ยังเหลืออยู่เด้ บ่ทันได้แล้วเด้ ท้องเด้บัด ท้องเข่งเด้
โอ้ นอนหงายขึ้น
เอามาซั่น ปิดไว้ก่อน พี่น้องสิเห็น
เอ้า เดี๋ยวนวดขานี่ก่อน สั้นเขา
โอ้ย
จะได้คิดค่านวดนาทีละเท่าไหร่ นาทีละบาท นาทีละบาทได้บ่
นาทีละ 100
โอ้ย ให้เทื่อละ ให้นาทีละ 100
ชั่วโมงละ 100 เนาะ ปกติเขานวดอันนี้เขาสิได้
นาทีละ 100 เงินสด
เออ เงินสดพร้อมเนาะ คือเมื่อคืนนี่เนาะ
คันเจ้าเฮ็ดถืกใจให้ชั่วโมงละ 1,000 พุ้นล่ะ
เอ้ย เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเราบ่เข้าใจเรื่องเงินสดเมื่อคืนนี่นำเฮาแหม เขาเว้าให้ฟังยังมาส่อ เฮายังบ่รู้เรื่องเนี่ย
ข้อยบ่พกเงินสดจักเทื่อเนาะ ข้อยว่า
ซุมหนึ่งน่ะสิไปฆ่ากันตาย ย้อนเงินสด
คันผู้ใหญ่บ้านมีเงินสดนั่น ในกระเป๋านี่พอพันนี่สว่างคักแล้ว
แต่อยากหัวเลย จังใดจังอยาก
พกไว้บ่ได้ดอก เพราะว่าคันลูกเห็นนี่ก็คือเรียงแถวมาเลย
เบิดภายใน 5 นาที
พี่โนบ่
ว้าย จักคนน่ะ ป้าว่า
โอ้ ลูกทั้งหมดทั้งมวลมันบ่ ขาแล้วเส้นแล้วจม เส้นพยาบาลจม
บีบเส้นเด้อแม่เอ้ย บีบเส้นเด้อ โอ้ นี่ล่ะ หน้าแข้งนี่
มันก็อยู่ในนี่ล่ะนี่
เจ้าอย่าทรมานข่อยเด้อแม่ใหญ่เจ้ย
จะข่อยทรมานไผ ผู้บ่าวนั่งหุ้มอยู่นี่หลายๆ เสียเบิด ผู้ใหญ่บ้านมาบาดเดียว
ผู้ใหญ่บ้าน
เสียฮอดอีนางกระเทยน้อย เสียไปไสผู้มันย้านผู้ใหญ่บ้าน
คักกว่าเห็นผีได้เห็นผู้ใหญ่บ้าน
เส้นนี้แม่นบ่
นี่ล่ะ ไหลลงไปเลย โอ้ย มีแฮงขึ้นหลาย ยายเจ้ย
กินข้าวได้นะเจ้า
เดี๋ยวนี้เหลือแต่ท้องแล้ว ท้องนี่มันสิเค็ง ค่อยไล่ ไล่หม่องลิ้นปี่แล้วก็ไล่ โอ้
ลม
โอ้ สุดยอด เดี๋ยว
โอ้ย กดค่อยๆ หนึ่ง
อย่าเฮ็ดแฮง
ผมจะวางมือลง
อย่าเฮ็ดแฮง
ผมจะวางมือลงก็บอกให้เขาอันค่อยวาง มันสิได้หยัง
ทางนี้มัน ทางนี้ผ่าไส้ติ่งได้แต่หลายปีแล้ว 5-6 ปี
เออ ข้อยผ่าทางขวา ข้อยทางซ้าย
มันเกี่ยวกัน อ๋อ ยายเจ้ย ยายเจ้ย เออ โอ้ย โอ้ ปาด โอ้ ร้องขอชีวิตนี่เขาเอิ้น
เจ้าอย่าหัว <laughs> แม่นมานวดหรือมาสวนหัว
ยายเจ้ยเจ้า โอ้ย มีแฮง
นี่เนี่ยมันเป็นปั้นอยู่นี่
นี่ล่ะปั้นไปบ่เลย โอ้ย นี่มันต้องนวดไหลลงซุมื้อ โอ้ โอ้ หัวเน่าเขา นี่ล่ะมัน เออ โอ้ มันสิคอยมือออกนะ เออ
ฮ้อนบ่ ออกฮ้อนบ่
ค่อยดึง แสบพุ่นเนี่ย นี่เป็น เออ นี่
มันก็แสบนะ
โอ้ ลม
มันลม อ๋อ คันมันข่อยเนี่ยเอี่ยมออกๆ แล้ว เจ้าคือจั่งบ่เอี่ยม
โอ้ย นี่ดึงเลย แสบเลย โอ้ มีแฮง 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 โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ คือบ่
นี่ล่ะ นี่ทางนี้ล่ะ โอ้
นี่ นี่ ดิ้นพับๆ
ตอดตุบๆ เลยเด้
แม่น
ตอดตุบๆ เลย โอ้ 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 มี โอ้ นี่อะไรเยอะแยะ เออ คลายออก ออกมา ออกมา ลงไป ลง นี่ ตุบๆ เลย คือมันมื่ยออกเลย
มันเป็นลม ลมอยู่ในลำไส้ กินข้าวกินน้ำบ่เป็นเวลา พักผ่อนบ่เพียงพอ
โอ้ อ้าย เนี่ย
หายใจ ตอนนี้โตนเนาะ
<laughs> นอกเลยบาดนี้
เออ บ่ มันมีแฮงเด้
นอก
ถ้าได้กดตรงนี้แหละ มันสิเฮ็ดให้จนอยากนอนหลับ
มิดอิ่มซิมแล้วบัดนี้ป้าเจ้ย
มาเบิ่งเอาเด้อ นี่แน่ มาเบิ่งเอาเด้อ มาเอิ้น มาเบิ่งเอาพ่อตัวเด้อนี่ เราเป็นหลายอยู่
โอ้ย มีหมอนวดประจำตัวแล้ว
เดี๋ยวหมอนวดจะได้แต่งของหนีมื้อเช้า
เอิ้นหาบ่เห็นได้บัดนี้
ตื่นขึ้น แต่บ่แม่นฟ้าก็ตื่นสวยๆ ฉันตื่นเช้ากว่าหมู่ ฉันก็สิ
หมอนวด หมอนวดสาวอีกต่างหากเนาะ
มีอัน
ใส่เสื้อกล้ามพร้อมนะหนวด โอ้ย
เอากัน
ยั่วอีหลี
นักเลงเนาะ <laughs> เห็นมาเมื่อคืนนี่นักเลงมา
นักเลง
นุ่งผ้าสรงสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปอันออกข้างนอกเนาะเมื่อคืนนี่
นักเลง นักเลง
ไปฮอดอันหน้าโลตัสแหม สองคนน่ะไปพากันเบิ่งอันซุมทำงานอยู่หั่น หัวขวัญก็เลยว่า อัน มันก็สิสงสัย เอาแม่นหยังก็จักแต่งมาจังซี่ สิเข้าใจว่ามีหมอลำบ่ปู
มันสิค่อยอ่อนลงแม่นบ่
นี่
ทีแรกมันเกร็งแม่นบ่ บัดนี้
นี่หม่องนี้มันตีตึ๊บตึ๊บทีแรกนั่น ที่ข่อยแตะลงหน่อยๆ แล้วแต่ว่ามันเจ็บนะ ที่นี่มันสิมีหม่องนี้ ทางนี้บ่เป็น ทางนี้ก็บ่มี
เดี๋ยวนี้มันสิมานี่
นี่มันมีหม่องนี้ หม่องข่อยแตะค่อยๆ แล้วเจ้าฮ้องนี่ นี่แค่วางมือลงน้ำหนักบ่ทันได้ถึง 30 เปอร์เซ็นต์ เออ นี่บ่ทันได้ถึงน้ำหนักของ 50 เด้นี่ อันนี้ 50 เปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อ เจ็บ
เออ นี่ละ 50 เปอร์เซ็นต์ ลงน้ำหนัก แสดงว่า
นี่มันไร อ๋อ นี่
มันเป็นก้อน เพราะว่าอันนี้วางมือลงซะ แค่นี้อัน
โอ้
แค่เฮาวางอัน ไอ้ฝ่ามือลงเนี่ย ตีตึ๊บ ตึ๊บ
ตุ๊บตุ๊บ
บ่ได้ลงน้ำหนักพอ 50 เลยนี่ แม่น เพราะว่ามันล้มอยู่ในนี่ มีจุดเดียวนี่ หน้าท้องเจ้า
โอ้ย จุดๆ เลย
อันนี้ประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักที่วางลง
โอ้ โอ้ ว้า ยายเจ้ย ยายเจ้ย
40 เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนัก
โอ้ โอ้
เพราะทางนั้นมันผ่าตัด มันสิบ่กล้าไปแตะต้องมัน
เออ ว่า
นี่ไง หม่องนี้ถืกแม่นบ่
ถืกแล้ว อ๋อ
เจ้าสิขาด เซามีแฮงให้เราหันใจก่อน
ไป
ร้องขอชีวิตเลยแม่ยายเจ้ย
มันก็ไคดอก
หมอนวดสาวประจำทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลิน
หมอนวดสาวพราวเสน่ห์
หมอนวดสาวพราวเสน่ห์ ใส่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้นพร้อมบัดเนี่ย เอ้ย
เอา ก็รับงานนอกพร้อมเนาะ นวดแล้วก็ไปรับงานนอกอีกแหม
โอ้
มีฮอดรับนอกสถานที่ติ
ของแท้
แต่ว่าเจ้าของสถานที่บ่ให้รอดสายตา ก็เลยบ่ได้ไปใส่ค่ะ
เออ อย่าหนา อย่าหนา
ถืกเส้นบ่นี่
โอ้ แม่นเบิดสิหมด โอ้โห เจ้าอย่าดึงเนื้อข่อยออกเด้อ โอ้
เอากะว่ามันเจ็บ มันปวดกันกดออกให้จ้ะ
มันเจ็บห้อยมือเด้อ มันเจ็บ
บ่ มื้อเช้าก็บ่เจ็บ
มื้อเช้าคือย่างบ่ได้เลย
อย่าว่าตัวเอง
มื้อเช้าเลย
มื้อเช้าคือย่างบ่ได้เลย
ส่ำกันกับแม่ใหญ่ลอยย่างเด้อ เวทีบ่ได้เลย นั่น
ไคแล้วล่ะ
โอ้
กินข้าวได้แล้วล่ะ
โอ้ ค่อยยังชั่วเลย
มันนั่น
นี่ โอ้
เทิงอายุก็หลายขึ้นนำ น้ำหนักโตก็หลาย นี่ในร่อง
นี่ล่ะว่าหั่น
เออ นี่เด้
ลงไปอีกหน่อย หมอลง
มันสิมีเส้นหนึ่งอยู่นี่ ค่ะ
เสียบเลย
มันพาเดินพาย่าง
มีแฮงให้
มีแฮงก็ย่านผู้ใหญ่บ้านบ่เอาเมียอยู่บัดนี้
มีหมอนวดประจำตัว โอ้ย สำบายก็ยัง
แต่หันนี่ได้หนีเด้บัดนี้ บ่ มันเบิดเวลานวดแล้ว <laughs> หมอนวดกับเมียอีก
โอ้
โอเค
พี่น้องครับ
โอ้ แถมส่งท้าย
บ่แม่นแถม เสีย อันนี้ไหม อิหยังก่อน เวลาเขาไปตัดผมร้านบาร์เบอร์นี่ เขาเขียนยังไง
อ๋อ
โอ้ แถม
มา
ป๊าด
อันเด็กน้อยฝรั่งมันมักแบบ มันมา เออ เป็นโคตรฉันมันมามักเสียง เอาทำยังไงมันมีเสียง
ขอบคุณหมอเจ้ย
เซาแล้วล่ะ
เดี๋ยวสิมาย้ำใหม่เด้อ
ฮะ
เดี๋ยวสิมาย้ำใหม่
มายามไหนบัดนี้
ปิดไฟนอน
โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว ไป ไป ไป
มายามนอน
โอเค โอเค
ปิดไฟนอนแล้วอะ
โอ้ย
ไป สว่างเช้าบัดนี้
ขอบคุณหมอเจ้ย โอ้ย